ต่อไปเป็นหน้า ยี่สิบแปด นะครับ ทีนี้หน้า ยี่สิบแปด เนี่ย มันจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้แม่เหล็ก สิบสอง ชิ้นเหมือนกัน ห้าร้อย วัตต์เหมือนกัน แต่ใช้ขดลวด สิบ ขด ไม่ใช่ เก้า ขดแล้ว ไม่ใช่ เก้า ขด สาม เฟสแล้ว อันนี้เป็น สิบ ขด แต่กลายเป็น ห้า เฟสนะ ทีนี้ ไม่ต้องไปสนใจ เฟสอะไรก็หรอก ถ้าจะทำแบบ สิบ ขด ข้อดีคือ ใช้ใช้แรงบิดน้อย ก็คือใช้ลมอ่อนๆก็ได้ หรือเอาตัวต้นกำลังตัวไหนก็ได้มาหมุนเนี่ย มันจะออกแรงได้น้อยกว่า เพราะมันทำงานแค่สองขด ทำทีละสอง หนึ่งรอบเนี่ยมันจะทำ หกคู่ นะครับ หลักการก่อนอ่าหลักการง่ายๆเลย เดี๋ยวสงสัยโทรมาถามอีกทีนะครับ ก็คือเอาต้นมาช็อตกันให้หมดเลย จะมีกี่ขด สิบขดก็ช็อตกันให้หมด จะเอาเก้าขดก็ได้ เหลือแค่เก้าขดก็ได้ นะ เหลือเก้าขด แล้วก็เอามาต่อแบบเนี้ย แต่ละขดจะชาร์จแบต สิบสองก็สิบสองมาเลย ยี่สิบสี่ก็ยี่สิบสี่ สี่สิบแปดก็สี่สิบแปด ก็ที่ผมบอกเมื่อกี้ใช้สิบสองเอ่อหน้าสิบอะไรชาร์จแบตสิบสองโวลต์พันเก้าสิบรอบ ชาร์จแบตเอ่อยี่สิบสี่โวลต์พันร้อยหกสิบรอบเนี่ยนั่นแหละหนึ่งขดคือชาร์จ หนึ่งขดชาร์จสิบสองไปเลย หรือ ยี่สิบสี่หรือสี่สิบแปด นะครับ ขึ้นอยู่กับการ ขึ้นอยู่กับการพันขดลวด อันนี้อิสระเลยขดต่อขดเลยขดหนึ่งก็ชาร์จ คุณจะเหลือเก้าขดเหลือแปดขดหกขดห้าขดอะไรก็ได้ แต่ละขดมันจะ ทำหน้าที่ชาร์จแบตเตอรี่ อิสระไม่ไม่ได้สัมพันธ์กับขดอื่นนะครับ หลักการก็คือเอาต้นมาช็อตกันให้หมดเห็นไหมครับเนี่ยเอาต้นมาช็อตกันให้หมด ก็จะเหลือปลายอยู่สิบเส้น จะเก้าเส้นแปดเส้นเจ็ดเส้นหกเส้นอะไรก็แล้วแต่ แต่ละเส้นก็เอามาใส่ bridge ไดโอด bridge ไดโอดก็จะทำหน้าที่เรียงบวก อ่ะบวกเนี่ยเรียงบวกให้เรา เรียงลบมาให้เรา นะครับ ปลายเส้น ปลายเส้นถ้าเรามีสิบขด มันก็จะได้ไฟสายไฟออกมาเป็นสายไฟออกมาเป็นสิบเส้น นะหรือเก้าเส้นหรือแปดเส้นเจ็ดเส้นหกเส้นก็แล้วแต่ ไปไหนไปดูต่อหน้าสี่สิบสองนะ แต่ผมจะข้ามตรงนี้ไปก่อนนะครับอธิบายเรียงหน้าไปก่อน นะครับ อันนี้เขากำลังหาเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ เพื่อเพื่อเอาไปติด หาไปหาตำแหน่งแม่เหล็ก นะครับ อ่ะดูหน้า จริงๆเราไปดูหน้าต่อสิบสองก็ได้นะใครใจร้อนแต่ผมจะอธิบายเรียงหน้าไปเลย อันนี้อันนี้หน้ายี่สิบเก้านี่ว่าด้วยเรื่อง เรื่อง เอ่อขดลวดสเตเตอร์ทีนี้ขดลวดมันมีหลายขด แต่ละขดมันก็อิสระกันใช่ เราจะทำให้เขาอยู่นิ่งๆได้ยังไงเราก็ต้องเอาเข้ามา จับเขาหล่อเรซินซะ หล่อพลาสติกแข็งนะ เรซินนี่ก็คือพลาสติกเหลวพอทำผสม น้ำยาเรียบร้อยปุ๊บทำตัวเร่งแข็งแล้วเนี่ยมันจะก็จะแข็งเป๊กเลย ค้อน แปดปอนด์ทุบแทบจะไม่ไม่ ไม่แตกเลยครับ แข็งมากนั้นขั้นตอนคร่าวๆก็คือผสมเรซิน สองจุดห้า กิโล ผสมเทลคัม ดูตามตัวเลขเลยนะครับ หนึ่งเทเรซินตวงเรซินให้ได้ สองจุดห้า กิโล สอง ผสมเทลคัม หนึ่งจุดห้า กิโลเข้าไปคน คนให้เข้ากัน นี่เรซินมันเหนียวหนืด มันก็จะเกิดฟองเทลคัมมันเป็นผงแป้ง พอคนเสร็จปุ๊บมันก็จะเกิดฟองอากาศเล็กๆนะยุบยับยุบยับก็ปล่อยทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งหรือจะปล่อยไว้ทั้งวันก็ได้ ฟองอากาศก็จะลอยขึ้นมาลอยจนหมด เหลือแต่เนื้อเรซินกับเทลคัม ทีนี้พอปล่อยไว้นานๆปุ๊บเทลคัมก็จะตกตะกอน เราก็ใช้ไม้พายแต่คนคนอีกรอบนึง คนเบาๆให้ให้ให้เทลคัมที่มันตกตะกอนเนี่ยขึ้นมา ลอยขึ้นมาผสมอีกทีนึงระวังฟองอากาศหน่อยนะครับเสร็จแล้วค่อยใส่ตัวเร่งแข็งเข้าไปอีกยี่สิบซีซี อันนี้ต้องคนเร็วนิดนึงก็ต้องคน ไม่เกินสามสิบวิอ่ะ เพราะถ้าใส่ตัวเร่งแข็งแล้วทีนี้มันจะเริ่มเรซินจะเริ่มแข็งตัวแล้ว เราก็เอาไปเทใส่แบบ ก่อนเทใส่แบบเราต้อง แบบหล่อขดลวดเนี่ยเราจะต้องทาจาระบีที่แบบก่อนนะครับทาจาระบีที่แบบที่หนึ่ง ทาจาระบีที่แผ่นที่เราจะมาใช้ปิดนะถ้าเห็น ถ้าดูในรูปภาพ แฟลชไดรฟ์หมวดรูปภาพนะ จะเห็นผมเอาจาระบีทาทาละเลง นะครับ เราก็จะเทเรซินรองพื้นหนึ่ง เทเรซินรองพื้นบางๆไปหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วเอาขุดขดลวดลงเอ้ยเทเทเรซินบางๆเสร็จแล้วก็ใยแก้วแผ่นที่หนึ่งลงก่อน เอาขดลวดวาง พอขดลวดวางเสร็จปุ๊บ เอาขดลวดวางเสร็จปุ๊บ เอาขดลวดวางเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็เทให้ท่วมขดลวดเลยจะสังเกตเห็น ผมเอาจะเทให้ท่วมขดลวดเลยแล้วก็ใยแก้วอีกแผ่นหนึ่งเท เทเข้าไปเสร็จแล้วก็ เททับใยแก้วอีกนะเศษที่เหลือนี่เททับใยแก้วอีกแล้วก็เอาไม้อัดอีกแผ่นหนึ่งที่เหลือเนี่ย วางทับเสร็จแล้วหาของหนักๆอย่างเช่นจะเป็นอิฐบล็อก ถุงใส่ทรายอะไรก็ได้ เพื่อที่จะ เพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ย แบนเรียบ ตามแบบนะครับอ่านี่เป็นเรื่องใยแก้ว